สุดยอดเลยนะคะคุณสแตมขอบคุณนะคะโอ้โหอย่างที่คุณสแตมบอกเลยวันนี้
ขอบคุณครับ
M Lifestore Ngamwongwan คุ้มมากทำให้แฟนคลับกลับบ้านไปแล้วตื่นขึ้นมาละเมอเป็น M Lifestore งาม
M Life Store ครับ M Life Store
ถูกต้องนี่ถูกใจ ผู้บริหารระดับสูงปี๊ดเราเลยนะคะเนี่ยถูกใจเลยนะคะเนี่ยพี่
M Life Store M Life Store ไม่รู้จะไปไหนกลับมาที่ M Life Store ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากนะคะวันนี้คุ้มจริงๆเราไม่เชื่อว่าจะเป็นความทรงจำดีๆในวันวาเลนไทน์อย่างแน่นอนนะคะแล้ววันนี้แฟนคลับแน่นมากแล้วเห็นสีหน้าทุกท่านทุกคนนะโอ้โหมีแต่รอยยิ้มวันนี้ไม่ต้องไปนัดเดทที่ไหนแล้วค่ะวันนี้นัดเดทกับคุณสแตมเท่านั้นก็พอจริงไหม
เจ๊งเนี่ยผมตอบแทน
ตอบแทน <laughs> ตอบแทนด้วยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะขออนุญาตมาพูดคุยกับคุณสแตมก่อนนิดนึงก่อนแล้วกันนะคะคุณสแตมขาเนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะเป็นวันที่หลายๆท่านเนี่ยมาช้อปปิ้งกันนะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสแตมมีเวลาว่างหรือวันไหนที่ไม่ได้ไปร้องเพลงเนี่ยปกติเรามาช้อปปิ้งที่นี่บ่อยไหมคะ
ได้เลยครับ ครับ แน่นอนครับมาที่นี่แน่นอนนะครับ คุณอย่าขำเฮ้ยเคยบ้านอยู่แถวนี้จริงๆเมื่อก่อนบ้านอยู่ถนนสามัคคีครับ
อ๋อจริงเหรอคะ อ๋อแถวนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ มาหาหมอแถวเนี้ยแล้วก็แวะมากินข้าวอะไรครับ
อ๋อมาทานข้าวที่นี่ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมที่นี่มีเยอะมากนะคุณสแตมค่ะมีตั้งแต่สวนน้ำชั้นบนนะคะ
ครับ มีโรงหนังด้วย
มีโรงภาพยนตร์ด้วยมีศูนย์อาหารนอกจากศูนย์อาหารแล้วเนี่ยมีโซนของร้านค้าที่เป็นร้านแบบแปลกๆร้านดังๆอยู่ในนี้ก็มีเพียบเลยด้านล่าง
อื ม
Gourmet Market โอ้โหของนำเข้าทั่วโลกรวมไว้หมดที่นี่แล้วค่ะคุณสแตมแน่นมากทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณสแตมเนี่ยได้พาคนที่คุณรักเนี่ยมาออกเดทที่นี่
อืม
คุณจะพาเขาคนนั้นมาทำกิจกรรมอะไรที่นี่คะ
จริงๆพาใครก็ได้เลยนะพอพาคุณแม่มาก็มาดูของสุขภาพได้อ่านี่
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พาแฟนมาก็ไปดูหนังได้
อ่ะถูกต้องค่ะ
พาลูกพาหลานมาไปสวนน้ำก็มี
ถูกต้องค่ะ
พาครอบครัวมาใหญ่ๆมากินข้าวที่กูเม่ก็ได้
ถูกต้องอีกแล้ว
กินข้าวที่ศูนย์อาหารก็ได้
ถูกต้องว่าศูนย์อาหารที่นี่ดีมาก
แล้วก็ถ้าพาเพื่อนๆมาก็พามาดูคอนเสิร์ตดีๆที่นี่ได้ทุกๆเทศกาลนะครับ
โอ้โหน่ารักมาก
เย้
ทีนี้ <laughs> เยี่ยมมากทีนี้มาช้อปปิ้งคุณแซมค่ะถ้าเกิดว่าให้คุณเลือกของขวัญวันวาเลนไทน์สักหนึ่งชิ้นภายใน M Lifestore Ngamwongwan แห่งนี้คุณอยากจะซื้อของขวัญอะไรให้คนที่คุณรักในวันนี้คะ
เอาเป็น Dior นั่นแล้วกันนะครับ
ว้าวผู้ชายอย่างนี้น่าคบนี่เลยหันมองปุ๊บแบรนด์ counter brand แน่นอน
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห ลิปสติก cosmetic อ่าอันเดียวเองเหรอพี่
เออเอาลิปสติกอันหนึ่ง ไม่รู้สีด้วย
โอ้เอาเป็นเซตได้ไหมแท่งเดียวมันน้อยไปอ่ะ
ก็ได้ก็ได้
ก็ได้ก็ได้อุ้ยไม่ขัดด้วยอ่ะก็ได้ก็ได้โหตามใจสุดฤทธิ์
ครับ
สุดท้ายนี้ดีกว่านะคะเนื่องในวันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะอยากจะให้คุณแซมนะคะบ่งบอกความรักส่งต่อความรักนะคะให้กับแฟนคลับด้านล่างแล้วก็คุณลูกค้าที่เดินช้อปปิ้งอยู่ภายในศูนย์การค้าแห่งนี้ค่ะ
ก็ มาเนี่ยก็ผมมีความสุขมากนะครับขอบคุณความรักที่พาขาของคุณเดินมาที่นี่นะครับแล้วก็ M Life Store เนี่ยมีอะไรมากมาย มีความรักให้คุณเช่นกันนะครับวันนี้ขอทุกคนโชคดีเรื่องความรักใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีความสุขกับตัวเองได้ใครมีแฟนแล้วขอมีความสุขกับแฟนใครไม่มีอะไรเลยก็ขอมีความสุขได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่แตมค่ะ
เป็นคำอวยพรที่แปลกมาก
พี่แตมค่ะ
ครับผม
ขออีกสักหนึ่งคำถามได้ไหมคะ
ได้ครับ
อยากจะรู้ความเป็น character ของพี่สแตมจังเลยอ่ะเนื่องในวันนี้เนี่ยวันวาเลนไทน์ใช่ไหมเขาก็จะมีการให้ช็อกโกแลต
ครับ ครับ
ดอกไม้กันถ้าพูดถึงดอกไม้มันจะมีดอกไม้เยอะหลากหลายชนิดทั่วโลกเลยอยากให้พี่สแตมเนี่ยเลือกดอกไม้สักหนึ่งดอกที่บ่งบอกความเป็นตัวของพี่เอง
ครับ อืม
character ของพี่เองพี่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นดอกไม้ชนิดไหนคะเพราะอะไร
เป็นดอกกุหลาบแล้วกันครับ
เพราะอะไรคะ
หนามมันแหลมคม
โอ้โห พี่ค่ะพี่ดูหวานหวานดูเป็นผู้ชายนุ่มนวลอย่างนี้ทำไมพี่ถึงบอกว่าพี่คุณเป็นคนแบบชอบกุหลาบแบบมีหนามแหลมคม
มัน
ตรงไหนของตัวพี่ที่มันเป็นความคมความแหลมคะ
โอ้โห
โอ้ อย่ามองต่ำสิคะหนูใจหายแวบเลยพี่ค่ะอย่ามองต่ำหนูก็มองตามเลยค่ะเออตรงไหนคะ
ก็นั่นแหละคนเราก็มีมุมที่ดีและไม่ดีนะครับก็
อ่าใช่
<coughs> ถ้าอยากรักกันก็รักกันทุกมุม
อื
รักทั้งหนามและรักทั้งดอก
มเป็นดอก
ผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะไม่มีอะไรหรอก
แต่เปลี่ยนเป็นดอกกุหลาบนะเพราะมีหนามแหลมคมด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณสแตมอภิวัตรมากนะคะ
ครับ Hey bro ถ่ายรูปป่ะถ่ายรูป
เดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่นิดหนึ่งสุดท้ายนี้นะคะขออนุญาตให้ช่างกล้องนะคะของทาง M Life Store Ngamwongwan นะคะเก็บภาพความประทับใจ